นะครับ เช้านี้เรากล่อมคุณเอกนะครับ ด้วยเสียงเพลงนะครับ อันไพเราะ เครื่องดนตรีเฉพาะตัวของคุณเอกตลาดไทย เครื่องดนตรีชิ้นนี้คุณเอกเขาห่วงมาก
มึงโดนกูแล้ว โดนกูแล้วไอ้อ้วนมึงโดนกูแล้ว
ไม่เป็นไรเฮีย
มึงโดนมึงโดนแล้วกูจะลงก่อน
ผมผม ผมเอามาเฮียเอกโดยเฉพาะครับ สองเพลงที่จัดให้ มอบแด่เฮียเอก น้อง น้องเข้ามาด้วยใจมุ่งมั่น สองเพลงที่น้องเขากำลังบรรเลง สำหรับคุณธนพงศ์ปริมล สำหรับคุณธนพงศ์กำลังนั่งฟังด้วยความซึ้ง นั่งฟังไปนกเอี้ยงก็บินมาเกาะไป
ยกนิ้วเลยยกนิ้วแล้ว
เรื่องเฉยๆเลย
โอ้ยโอ้ยสั่น
ไม่ไรเหรอเอกไม่ไรเหรอ ไหนเฮียเอก
มันต้องเข้าอย่างนี้เวลานั่นอ่ะ
แสดงท่าสั่นใหม่ด้วยเฮียเอก ซึ้งมากครับคุณธนพงศ์ซึ้งมาก
ต้องพิมพ์บอลดีในช่องนี้อย่าพิมพ์ใน Google บอลดี slash ไอโฟนแล้วก็กดโทรเดี๋ยวมันจะมามาแล้ว add add อย่างเดียว
คุณเอกแกกำลังซึ้งมากครับตอนนี้ ชอบมากครับคุณเอกเขาชอบมาก
เท่าไหร่นี่หมดไปเท่าไหร่เนี่ย เอาตามให้ผมกินกาแฟดีกว่าไอ้เหี้ย
ว่าไงครับคุณเอกคุณเอกกำลังซึ้งมากตอนนี้
ทำไมผมกินกาแฟอีกอะเฮีย
สัมภาษณ์ความรู้สึกเลยครับ
ไอ้นายลืมมะนาวพี่โออีก หูชา
นี่ครับคุย
ดูหูถ่ายที่หูหน่อย เท่าไหร่ต้องนานแปดสิบบาทแล้ว เฮียมาเอามาเจ็ดสิบให้ผมยี่สิบบาทแล้วเฮีย
ไม่ต้องมาก่อน เอ๊ะปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยแล้วปรบมือหน่อยแล้วปรบมือก่อนปรบมือก่อน
หมวยส่งรูปนั้นให้พี่หน่อยนะที่ถ่ายอ่ะ
เอ อพี่เอกจบแล้วนะครับหนึ่งเพลง